ล่าสุดค่ะคุณเล็กฝันเด่นนำทีมอาสาสมัครมูลนิธิใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสระแก้วไปเลี้ยงอาหารกลางวันเป็นมื้อพิเศษเลยมีส้มตำแซ่บๆข้าวขาหมูอร่อยๆจนถึงไอศครีมค่ะไปผ่อนคลายความตึงเครียดให้กับพี่ๆเหล่านักรบไทยนะคะเป็นการส่งสารขอบคุณวีรบุรุษที่เสียสละเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติค่ะ คุณผู้ชมไปดูภาพตามเลยนะคะ อ่ะเหตุการณ์นี้เป็นภาพความน่ารักที่เอามาฝากกันค่ะทางคุณฝันเด่นจัญญาธนากรอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะก็นำทีมจิตอาสาลงพื้นที่แนวชายแดนจัดกิจกรรมพิเศษค่ะออกบูธเลี้ยงอาหารกลางวันไปส่งมอบกำลังใจให้กับพี่ๆทหารที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะต้องบอกว่าตอนปฏิบัติก็ตึงเครียดช่วงผ่อนคลายก็อยากให้คลายเครียดมีความสนุกสนานไปทานอาหารอร่อยๆกันเมนูหลากหลายมากมายนะคะมีทั้งส้มตำเพิ่มความแซ่บข้าวขาหมูยวนใจแล้วก็ของหวานอย่างไอศครีมนะคะให้ได้ริมรสความสดชื่นกันบ้างแล้วก็เฉลี่ยนะคะของที่เอามาให้กันทานเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย ชุดเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายเติมพลังใจให้กับพี่ๆทหารหาญค่ะ ซึ่งคุณฝันเด่นนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าทหารทุกนายคือวีรบุรุษค่ะมีความรู้สึกแล้วก็ครอบครัวรออยู่ข้างหลังการแสดงความห่วงใยแม้เพียงเล็กน้อยก็มีความหมายมหาศาลค่ะและก็ย้ำว่าด่านหน้าไม่ได้สู้เพียงลำพังนะคะมีคนไทยทั้งประเทศคอยสนับสนุนส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารและครอบครัวผู้เสียสละไม่พูดถึงไม่ได้นะคะครอบครัวก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆโดยยืนยันว่าเกียรติยศของทหารทุกนายจะถูกจดจารึกในหัวใจคนไทยตลอดไปไปฟังเสียงค่ะ
บางคราที่ มีการสูญเสียเกิดขึ้นเคสดำหรือว่าเคสแดงอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าโอ้ยนั่นคนที่เราเคยกินข้าวด้วยกันหรือเคยเอาอาหารมาส่งให้กันเนี่ยแล้ววันนี้เขาไม่อยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกได้นะครับก็มีหลายหลายท่านที่ต้องเสียสละชีพเพื่อชาติไปนะครับยังยังเก็บไว้ในใจเสมอยังยังมีรูปที่เราถ่ายเซลฟี่หรือว่าได้ได้คุยกันเรื่องนี้ก็ยังมีเก็บไว้ซึ่งในสาระสำคัญตรงจุดนั้นเนี่ยตรงรูปที่เก็บไว้ในตอน เขาเรียกว่า คุยกันน่ารักอ่ะมันก็เป็นความสุขแต่แต่ภาพตอนที่เราต้องช่วยพี่เขาในการที่อพยพออกมาจากจุดที่ การปะทะเนี่ยในสิ่งที่เราเห็นนั้นมันทำให้เราฝังใจมากเพราะว่าเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเวลาได้คุยกันเนี่ยเขาพูดถึงลูกเขาได้พูดถึงนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแล้วพอวันนี้เนี่ยเรามาช่วยเขาในรูปแบบที่แบบ พี่เขากลายเป็นนักรบไปแล้วเนี่ยมัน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 สะเทือนใจมากเลยครับผมแต่ก็อยากฝากความระลึกแล้วก็ฝากไปถึง พวกญาติญาติของ พี่เขาในครอบครัวว่า พวกพี่ๆเขาเนี่ยสุดยอดมากนะครับในในในมุมของการที่เกิดมาเป็นคนชนชาติไทยและเป็นทหารด้วยเนี่ยพี่เขาทำหน้าที่ในการปกป้องดูแลที่ประเทศไทยได้อย่างอย่างสุดยอดมากแล้วครับผม